สวัสดีครับท่านผู้ชมกับช่องพาป้าเที่ยว ตอนนี้เวลา เก้าโมงสิบแปด นาที เราอยู่กันที่ตลาดพลูเขตธนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้เราจะนั่งรถไฟไปเที่ยวมหาชัยกัน แต่ว่าเช้านี้เรายังไม่ได้ทานอาหารเช้ากันเลย เราจะไปหาอะไรทานกันก่อนครับ เราเลือกที่จะฝากท้องไว้กับร้านนี้ อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟ ทานง่ายๆกันไปก่อนครับ
เอาเอาตัวของเฮียสั่งก่อนเด้อบ่เชียงเด้อ
หลังจากอิ่มแล้วยังพอมีเวลาป้าก็เดินไปหาซื้อขนมต่อเลยครับ เอาไว้ทานบนรถไฟระหว่างเดินทางเรากำลังเดินไปซื้อตั๋วกันครับ
One. Passengers traveling without tickets will have to purchase tickets on the train and pay an additional charge.
ราคาเท่าไหร่
สิบบาท
สองคนยี่สิบบาทไปมหาชัย รถไฟมาตรงเวลาเลยครับ รถไฟสายวงเวียนใหญ่มหาชัย จากต้นทางถึงปลายทางจะมีทั้งหมด ยี่สิบ สถานี รวมระยะทางทั้งหมด สามสิบเอ็ด กิโลเมตร เราขึ้นที่สถานีตลาดพลูเป็นสถานีที่สอง และจะใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้าสิบห้า นาทีถึงสถานีมหาชัยเป็นครั้งแรกเลยนะครับ เที่ยวต่างจังหวัดโดยรถไฟ สำหรับรถไฟขบวนนี้เป็นขบวนชั้นสาม พัดลมอย่างเดียว นั่งเย็นสบายๆระหว่างการเดินทางนั่งชมวิวระหว่างทางแป๊บเดียวก็มาถึงมหาชัยแล้ว
Attention please. Welcome to Mahachai Station.
เรามาถึงสถานีปลายทางแล้วครับ สถานีรถไฟมหาชัยจะอยู่ที่ตำบลมหาชัย อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาครครับ พอเราเดินออกมาจากสถานีรถไฟ ก็จะเจอตลาดมหาชัยที่อยู่ด้านหน้าของสถานีเลย มีขายทั้งอาหารทะเลสดและก็อาหารแห้งตลอดสองข้างทางราคาก็ไม่แพง ถ้าเพื่อนๆพอมีเวลาอยากมาเที่ยวมหาชัย ลองนั่งรถไฟมาเที่ยวกันดูนะครับ และสำหรับแฟนพันธุ์แท้อาหารทะเลก็ต้องไม่พลาด บริเวณนี้จะเป็นอาหารแห้งแปรรูปนะครับ ตลาดมหาชัยเป็นตลาดรวมอาหารทะเลสดๆใหม่ๆทุกวันที่นำมาวางขายนะครับ จะเปิดตั้งแต่ตีสามจนถึงหนึ่งทุ่ม เราจะเดินไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกันนะครับ จริงๆแล้วถ้าออกจากตลาดมาท่านผู้ชมสามารถที่จะเลี้ยวซ้ายไปเข้าทางด้านหน้าได้ ตอนนี้เราเดินตาม จี พี เอส ซึ่ง จี พี เอส บอกให้เราเดินมาทางนี้ครับ ที่ จี พี เอส พาเรามาทางด้านนี้คงคำนวณแล้วว่าประตูนี้น่าจะใกล้ที่สุดผลปรากฏว่าประตูปิดครับ เราเข้ามาในศาลเจ้าพ่อหลักเมืองแล้วนะครับ ศาลแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานของเจ้าพ่อวิเชียรโชติ ซึ่งแกะสลักด้วยไม้โพ มีลักษณะคล้ายองค์พระสยามเทวาธิราชอยู่ในท่าประทับยืนบนเกี้ยว ซึ่งแกะสลักอย่างปาณีต จากนั้นปิดทองคำเปลวบริสุทธิ์ทับไปอีกชั้นหนึ่ง เรามาไหว้ขอพรกันครับ ตรงนี้ครับเป็นที่ประดิษฐานของเจ้าพ่อวิเชียรโชติ ตรงนี้จะเป็นเสาหลักเมืองนะครับ จะตั้งอยู่ในซุ้มจตุรมุขยอดปรางบนฐานสูง มีบันไดขึ้นลงสามด้านนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้เป็นหอนาฬิกานะครับ คือท่าเรือมหาชัย เราจะนั่งเรือข้ามฟากไปเที่ยวท่าฉลอมกันนะครับ ท่าเรือตรงนี้ก็สามารถขึ้นได้ทั้งคนรถมอเตอร์ไซค์ สำหรับคนนี่ก็คิดค่าบริการโดยสารคนละสามบาท เราขึ้นมาบนเรือกันแล้วนะครับ เรือจากท่ามหาชัยนี้จะข้ามแม่น้ำท่าจีนไปที่ท่าฉลอมนะครับ พอมาถึงท่าฉลอมแล้วก็นึกถึงเพลงท่าฉลอมที่ขับร้องโดยคุณชลินนันทนาครนะครับ ในเนื้อเพลงของหนุ่มท่าฉลอมกับสาวมหาชัย ตอนนี้เราเดินกันอยู่บนถนนถวาย ตำบลท่าฉลอมแล้วนะครับ ร้านค้าสองข้างทางนี้ก็จะขายอาหารทะเลแห้ง เป็นอาหารแปรรูปนะครับ ที่ท่าฉลอมนี้สามารถขับรถยนต์มาได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องนั่งเรือข้ามฟากมาอย่างเดียว เราข้ามมาที่ท่าฉลอมแล้วเราก็จะไปไหว้พระขอพรกันที่วัดแหลมสุวรรณารามหรือวัดหัวแหลมกันนะครับ ที่เห็นอยู่นี้จะเป็นโบสถ์ไม้ที่เก่าแก่มาก แต่ยังคงรักษาไว้อย่างงดงาม โดยปัจจุบันนี้ได้ครอบด้วยปูนไปแล้วนะครับ และก็จะประดิษฐานหลวงพ่อดำไว้ณที่แห่งนี้ ด้านหลังของวัดก็จะติดกับแม่น้ำท่าจีนนะครับ เราจะเดินเข้าไปชมวิวริมแม่น้ำกันครับ และที่เราเห็นอยู่นี้เป็นสถานีรถไฟบ้านแหลมที่จะไปแม่กลองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะไปตลาดลมหุบถ้านั่งรถไฟมาจากกรุงเทพจะต้องมาลงที่ตลาดมหาชัยแล้วก็นั่งเรือข้ามฟากมาที่ท่าฉลอมเพื่อที่จะมาขึ้นรถไฟที่สถานีบ้านแหลมไปตลาดร่มหุบนะครับเวลารถไฟที่จะออกจากสถานีบ้านแหลมนะครับมีเที่ยว เจ็ดโมงครึ่ง สิบโมงสิบ บ่ายโมงครึ่งและก็เที่ยวสุดท้ายคือ สี่โมงสี่สิบนะครับเช็คเวลากันให้ดีนะครับถ้าจะมา เรากำลังจะเดินไปที่ร้านอาหารกันนะครับตอนนี้เราอยู่บนถนนถวายบนถนนถวายนี้ก็ตลอดสองข้างทางก็จะเป็นสตรีทอาร์ตนะครับ สุขาภิบาลท่าฉลอมเป็นสุขาภิบาลหัวเมืองแห่งแรกของไทยซึ่งในปัจจุบันนี้ก็คือเทศบาลนครสมุทรสาครครับ เรามาถึงร้านอาหารเจ๊ไพรริมเขื่อนแล้วนะครับ เรามาถึงที่นี่เกือบบ่ายสามโมงแล้วก็จะไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่นะครับ ระหว่างรออาหารก็นั่งชมวิวริมแม่น้ำท่าจีนไปครับ ตอนนี้เรากลับมาที่สถานีรถไฟมหาชัยแล้วนะครับ เราจะกลับกรุงเทพกันแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องพาป้าเที่ยวให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ